โอกาสค่อยจะมา <laughs> คันมีวาสนามื้อใดก็สิได้มาเข้า อลังการขนาดเนาะ ราชวงศ์วันด้าวิสต้า สวัสดีทุกคนสวัสดีพี่ๆทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเฮงละน้อยสาวลาว มื้อนี้ก็ฮอดเวลาที่ละน้อยจะได้กลับบ้านไผล้อมแล้ว เอฟ ซี จับไม้นี่บ่แม่นหยังใดจนน้องๆเพิ่นมากวนจับไว้แล้วเพิ่นย้านมื้อนี้เป็นมื้อวันพุธเข้ามาตั้งแต่แลงวันจันทร์ มื้อนี้ก็อยู่ได้สองมื้อสามมื้อเนาะ
สามมื้อสอง
สองคืน
สองมื้อสองคืน
สองมื้อสองคืนนี่
ก็แม่นแล้วเนาะจะมาตอนแลงเด้สิไล่มื้อก็บ่ได้แล้วตอนนั้น
ก็เกือบฮอดสามมื้อแล้วเด้
เออสองมื้อสอง
เกือบแล้ว
สองมื้อครึ่งสองคืน
สองแม่ <laughs> แล้วน้อยก็จะได้กลับบ้านแล้ว เอฟ ซี เพราะว่า บ่มีไผอยู่เฮือนเมื่อเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูแหละเมื่อวานนี้ พี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์อยู่ว่า
เออหมูลืม
อันแม่นไผเกลือหมูเนาะละน้อยมาพี่ก็คือแม่พ่อเพิ่นก็เกลือหั้นแหละตอนนี้เพิ่นก็น่าจะไปเวียกไปหยังหั้นแหละเฮาก็สิเมือเฝ้าน้องๆเพิ่นเมื่ออยู่นำตัวสัก
ไปฮับ
ไปรับหน้าที่คือเก่าแหละ
ฮับจ็อบต่อ
ด นๆดนๆมีอั่นได้มื้อพักก็คือวันชาตินี่แหละได้เข้ามาดนๆละน้อยได้ออกมาเปิดหูเปิดตา <laughs> ได้เข้ามาหาเอื้อย วันวันอาทิตย์นี้เอ้ยตูบ่ได้เมือติวันเสาร์อาทิตย์นี้ ไม่ได้กลับใช่ไหม
ไม่
แม่น ได้ยินมาประมาณอาทิตย์ต่อไป
เออ
แม่นเราจะกลับ
เออ
มื้อนี้เขาสิกลับบ้านเอฟซีมาบ๊ายบายน้องๆก่อน มาถามความรู้สึกก่อนว่าเอื้อยอยู่น้ำสองมื้อนี่รู้สึกแนวไหน
รำคาญมาก <laughs> ซ็อกเกอร์ไป
บักหล่าบักหล่ารู้สึกแนวไหน
นักเลงเอนเตอร์เทน
เกลือเข้า
<laughs> เสื้อผ่านบอกกล้าเข้ามาเลยนะ
รู้สึกแนวไหน คิดฮอดเตี้ยเห็นซ็อกเกอร์แล้วเพราะว่าเพิ่นอยู่นำกัน โอ้ตายตายตาย
รุ่นรุ่นเดียวกันวะ
ดุดดุด
เว้นนั่งพิงตากแดดนั่งพิงนะ
คนรุ่นเดียวกัน
เวลาล่างหน้าบ้านให้หูทางนอนเนาะ
อันนั้นเพิ่นบ่นอนซะบ่มันเปื้อนบ่นอน
โอ้ยก็มักคือกันแต่แบบนี้ก็เย็นๆหน่อยนึงเพิ่นว่า
แบบนี้คักก่อนมันบ่เย็นดี
ได้ยินเสียงหน่อยนึงบ่ได้นะ เจ้านี่ต่างหมู่ เขาจะได้เอาเมื่อบ้านก่อนให้มันไปอยู่กับพวกไอ้เต่าสีขาวคือกัน
ไปบ๊ายบายอันเจ้านำโชค เอฟ ซี แล้วน้อยทายนำโชคหรือว่าแมวลงวานนี่มีคนย่องว่าแมวรอ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่
มันอยู่บ่ล่ะ
จ๊ะเอ๋ นี่เด้
เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่
เอาสิกลับบ้านละได เฮ้ย จะกลับบ้านนี่เพิ่นสิคิดฮอดเขาบ่ มื้อหน้าสิมาหลินน้ำใหม่หั่นน่ะ
นุ่ง
เจ้าเจ้านำโชค โอ้ยเจ้า ก็สิกลับบ้านแล้วเด้อซั่นน่ะ คิดฮอดกันอยู่บ่
ซุ้มหน้าดำบ่
ไม่อยากเข้าก็ได้เด้มันสิขึ้น
อายอะ อายหน้าดำวะ
เบิ่งมันสิขึ้นหันเพิ่นไปอยู่หั่น
อายหน้าดำวะ
ขึ้นไปขึ้นไปเออเอ้ยดูออกเบิ่ง
อายหน้าดำ
จ๊ะเอ๋หั่นน่ะ นี่คือเจ้านำโชคหั่นน่ะ วิเซนมาศอันซอดบ่แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์
สาวเปอร์เซ็นต์ สาว
ซาวอ่ะ บ่ความหมายซอดธรรมดาแต่แบบบ่ถึงขั้นร้อยอะ ประมาณซาวสามสิบเพราะว่าเอาไปซะละ ฮะ
จื่อไว้เด้อไผเกลือข้าวมื้อสุดท้าย
อย่าว่ามื้อสุดท้ายไหม เนาะ ยังสิมาหาอยู่
บ่แม่น เว้าผิดมื้ออั่น
หาโตพากันกินธรรมดา เมื่อคืนนี่เอาหัว
เขากินนำกันดอก
เมื่อคืนนี่เอาหัวอาหารมาให้ไอ้สองมาให้
อืม ซื้อมาไว้เผื่อมื้อใดเอื้อยคร้าน
ขั้นเกลือเนาะ
คร้านเกลือแด่แล้วก็มื้อใดบ่ได้หุงข้าว อันลางมื้อหั้น
เอากิน
ตั้งหุงข้าวให้แต่หมาก็มีก่อ
เอา น้ำนี่นะ น้ำไฟ
ย้านย้านย้าน
เอาก็มีสาม
กินโลดให้ซ็อกเกอร์กินก่อนโลดซ็อกเกอร์กินช้า
ยังไผ่เนี่ยบมานะ ยังเสี่ยวผ่าน ยังเสี่ยวผ่านเนาะ เห็นบอก
ได้ได้
ก่อนกลับบ้านนะน้อยมะนาวบักนาวเอื้อยก่อน
ตัวนี้ก็ได้ นี่
มะนาว
มันตึงดู
รักแต่ว่าหักแทน เจ้าของอันจับกล้องให้เอ้าไม่อย่างที่น้อยน้อยแท้
เออ มันก็สิหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ติบ่ ความหมายหั้นอยากได้แต่หน่วยใหญ่เดะหั้นฟังเบิ่ง คอ
บ่หน่วยหน่วยน้อยมันนั่นนั่นนะมันพอตื่นที่บอก
นี่เด้นี่เด้ เอ้า คนก็ยังมีคนน้อยคนใหญ่
อ๋อ
เจ้าก็สิให้มัน
ใช่ไหม
เอ้า
เอาละไปเอาต้นนั้นมันก็พอ
เอาส่ำหั้นวะ
มันพอได้ตึงหลาย
มันสิหล่น อะ
ซีมกระทันอยู่
แป้นแป้นเนี่ยมันเหลื่อมๆแล้วมันได้แล้วนี่นะ
แต่ว่ากระทันตัวมันจะสองเงิน
กระทันวะ
ไปพอละ
มันมันต้นนี้เลมอนหาก็เป็นหมาก
ต้นนี้หัน ต้นนี้เลมอนมันบ่
แม่น
แบบว่าหน่วยใหญ่แฮง
เอาไว้เฮ็ดน้ำบักนาวกิน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เชื่อว่าไง
เลมอนว่าซั้นมันหาก็เป็นหมากปีแรก
ว้าเกือบอยากของดี
พอดีเจอ
นี่ บ่ทันได้ตื่นติไอ้กู
มันแต่มันก็มีน้ำอยู่คันเจ้าสิเอา
บ่ละ เอาไปลองหน่อยหนึ่งก็ได้ใช่ป่ะหน่อยหนึ่ง
บ่อนนี้เป็นบ่อนทิ่มใบไม้
บ่บ่ทันได้ตื่นไอ้ก็
เบิ่งขาเมือ
เบิ่งหาเมื่อละน้อยได้หยังแหน่ ได้ของกินแล้วก็ มียา เต็ม
อย่าปวดพยาธิ
กระเป๋าเป้อีกแล้วมันเรื่อง <laughs> คือกระทึกแบกมาสุสิมาได้
ดูสายตารถ
ไปตามรถเหรอ
เออ
นี่ก็ได้
ห้อยว่าแม่นนั่น คนไปขายเครื่องละ
สิไปขายเครื่อง วันนี้เราจะถ่ายภาพบรรยากาศตอนกลับให้พี่ซีเบิ่งเลยว่าทางแถวในจะเป็นแนวใดพี่ซีส่วนหลายละน้อยบ่ได้กลับดอกทางนั้นน่ะ หากะฮู้ว่าแบบหากะฮู้ว่าอันทางอันรถเมล์อิหยังเกาะเพิ่นเมล์อิหยังเกาะเพิ่นหากะเฮ็ดแล้วแม่นบ่เฮ็ดแล้ว
อืม
หากะได้กลับส่วนหลายเรากลับทางลัดก็เลยว่าบ่ได้บ่ได้ไปทางใหญ่มื้อนี้สิ
ลองไปทางไง
ลองไปทางใหญ่แล้วก็ถ่ายให้พี่ซีเบิ่งเห็นนั่นถ่ายทางอันที่เพิ่นแบ่งเป็นอันสามเลนละน้อยเข้ามา ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งหั้นน่ะละน้อยก็บ่ทันได้ค่อยเห็นปานใดตอนมาก็มาทางนั้นเดี๋ยวมันกลับแล้วก็ไปถ่ายให้พี่ซีเบิ่งแล้วก็เห็นไปพร้อมๆกันเลย รถอ่ารถไฟฟ้ารถเมล์ BRT ตัวสีเหลืองๆหั้นน่ะคืออยากไปขี่อยู่ใดแต่ว่า
ก็ยังบ่เห็นรถเมล์บัดนี้
แม่นคือกันยังบ่เห็น แบบเห็นแต่อยู่ในเพิ่นถ่ายลงบางทีมื้อนี้ละน้อยเห็นแล้วก็สิถ่ายให้เบิ่ง
ซ็อกเกอร์
คันบ่เห็นรถก็ถ่ายทางเนาะอยากรู้ว่าเป็นประมาณใด เป็นคนนครหลวงแต่ว่าบ่ทันได้เห็นทางปานนี้เพิ่นเฮ็ดฮอดประมาณใดละตอนช่วงเพิ่นกำลังซ่อมแปลงอิหยังเราก็มาทางลัดตลอด เนาะ เขาจะกลับแล้วเด้อ
<laughs> เออ
แล้วน้อยสิอัปเดตทางให้เบิ่งตั้งแต่ตอนนี่แหละ
สิมาอีกมื้อใดซ็อกเกอร์
แถวในแล้วก็ออกไป ทางแวเข้าบ้านเฮาหั่นน่ะเพิ่นเทคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี แต่ว่าเทน้อยเทหลายส่ำใดเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตให้เบิ่งเด้อ
บัดเมื่อ
แม่บัดกลับไปแหละถ่ายทางเป็นบรรยากาศเมื่อเลย
อืมโอเค
มาแล้วน้อย
ประกอบร่างไป
ประกอบร่างก่อน แล้วถามว่าสิมาอีกมื้อใดให้มาบ่ล่ะ
บ่ได้ล็อกประตูก็มีกระแจอีกต่างหากพุ่นนะอีกสุดหนึ่ง
ถามว่าให้มาบ่ คุกกี้นี่น้อยเนาะ
มันน้อยแต่ว่ามันกลม
แบบว่าน้อยแบบลูกใครวะ
ตัวเตี้ยลูกยอง
ลูกยอง ลูกนางยอง
ลูกนางยอง
เนาะ เอามาอยู่มันก็เป็นแล้วนะ
ก็บ่ได้เมาปานใดเนาะ
จะกลับบ้านแล้วค่ะ
คอเสื้อก็บ่ปีนเนาะ คนมันไทย
หลังจากนี้หนูปลูกอีก
อบผิวพอได้ไหม
จังสิเพราะว่าเขาจะเอากล้องออกมาถ่าย
อ่าเดี๋ยวคุณนะ
อากาศเย็นเด้ มานอนอยู่นี่นะ บ่ได้ห่มผ้ากันคืน
เปิดพัดลม
ร้อน แต่ว่านอนอยู่บ้านหนาวพอห่มสองผืนสามผืนก็ยังบ่พอ เป็นน้ำแบบต้นไม้บ่หลายเนาะแถวนี้เนาะ
บ่เกี่ยวกับต้นไม้หรอก
บ่เกี่ยวว่ะ แต่ว่าอยู่แถวบ้านน่ะหนาวหนาว
มันมีหลายคนและมีหลายคนแบ่งความหนาวไปแล้ว
แม่นว่ะอยู่พุ่นคนหน่อย
เออนั้นบ่พอ อยู่พุ่นคนหน่อย
นี่ละน้อย ตัวนี้ละน้อยท้องแท้ตัวนี้เก้าเดือน
อันนี้ สิบสองเดือนแล้วเจ้านะ
ลงคลิปเมื่อวานนี้ เอฟ ซี เพิ่นตกใจไปหลายเลยที่ว่ามันละน้อย จะได้กลับแล้วนะคะ แปลงร่างได้หนีใช่ค่ะปีศาจก็
อืมถ้าไปตักก็ได้ไหม
ข้างหน้าก็จะเป็นธาตุหลวงแล้ว เดี๋ยวละน้อยพา เอฟ ซี ไปเบิ่งทางข้างนอก บ่ได้เข้าเข้าไปในได้ครับทาง ว่าเมื่อวานนี้ว่าสิมาก็บ่ได้มาเพิ่นจัดงาน เดินงาน เพิ่นจัดงาน ฉลองวันชาติที่สองธันวาอยู่เดินธาตุหลวงเมื่อวาน ว้าวสวยงามขนาดเลยเพิ่น เอาธงห้อยใส่ ธงชาติกับธงชาติ มีโอกาสแล้วเนาะอยากมาขึ้นตึกตัวนี้อยู่ เอฟ ซี บ่แน่ใจว่าจักชั้นแต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศลาว ตึกโรงแรมราชวงศ์ เราสิมีวาสนาได้ขึ้นบ่เนาะ ขึ้นไปเทิงสูงๆคือสิได้เห็นมุมนครหลวงแบบมุมกว้าง ว้าวถือว่าสูงแรงแนมขึ้นไป เดี๋ยวเราจะไปถ่ายใกล้ๆให้เบิ่ง ละน้อยพาทัวร์นครหลวงมื้อนี้นะ เอาเบิ่งข้างนอกไปก่อน มื้อใดมีโอกาสค่อยจะมา <laughs> คันมีวาสนามื้อใดค่อยสิได้มาเข้า อลังการขนาดเนาะ ราชวงศ์วันด้าวิสต้า ทางด้านนั้นก็จะเป็นหอประชุมแห่งชาติ เบิ่งภาพบรรยากาศทางนอก หล้าน้อยบ่ได้พาเข้าไป <laughs> รีวิวทางกลับบ้านเรา อันนี้ก็คือจะเป็นทางในเมืองแล้วไปเบิ่งทางแถวบ้านหล้าน้อยเด้อ เอฟ ซี มาเอามา วี เอส กัน ก็จะเป็นประมาณไหนทางรถไฟบ่อนนี้ก็จะเป็นวงเวียนดอนหนู ถือว่าใกล้จะฮอดบ้านหล้าน้อยแหละ พี ซี ขี่ประมาณอีกสามปลายนาทีก็ฮอด ถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางนั้นแม่นจะบ่อนอันไปอันหอพิพิธภัณฑ์ตัวแกะสลักไม้ที่หล้าน้อยไปตอนนั้นนะ พี ซี จะไปทางนี้ แต่ว่าคันขี่ซื่อจะกลับบ้านหล้าน้อย นี่คันสิไปหอพิพิธภัณฑ์แกะสลักไม้ที่หล้าน้อยไปถ่ายบรรยากาศตอนนั้นหันก็คือจะไปทางนี้ ทางนี้กลับบ้านเฮาจ้า ขี่ไปอีกหน่อยหนึ่งกะจะเจอหลักสิบหกสนามกีฬาหลักสิบหกที่หล้าน้อยไปตอนนั้น ทางนี้ก็จะเป็นสนามกีฬาหลักสิบหก พี ซี ที่หล้าน้อยมาถ่ายตอนนั้น บ่อนนี่แหละที่เขาอยากมามื้อนั้นเพิ่นนั่นจัดงานเปิดงานมหกรรมกีฬา หล้าน้อยได้มาแต่มื้อห่างหากาเกี่ยวมื้อเปิดงานแท้ๆกับมื้อปิดบ่ได้มาเลย นี่แนมเข้าไปก็จะเห็นสนามกีฬาที่หล้าน้อยเข้าไปถ่าย ขี่ซื่อน้อยหนึ่งก็ฮอดบ้านแล้วพี่ซีทางมื้อนี้หล้าน้อยมาทางนี้ถือโอกาสมาถ่ายอ่าทางรถเมล์ บี อาร์ ที ให้ พี เอฟ ซี เบิ่งเลย คิดว่าจะเห็นรถ ก็คือบ่เห็นเด้อบ่เห็นรถเมล์เห็นแต่เส้นทาง ว้าว นี่คือทางเข้าบ้านเรา พี เอฟ ซี นี่ พี เอฟ ซี ทางคอนกรีตบ้านเราเพิ่นเริ่มเทแล้วทางหน้าทางกันเลยนี่บ่แน่ใจว่าฮอดไสแล้วหล้าน้อยบ่ได้อยู่บ้านสองมื้อปลายเบิ่งสิขี่รถไปเบิ่งกันแล้วเพิ่นเทฮอดไสละขี่เข้าไปเบิ่งนำกันเลยเฮ้ยดีใจสิได้ทางคอนกรีตละโอ้แล่นแบบไวๆ ว้าวได้ขี่ทางคอนกรีตแล้ว ภายในสองมื้อเพิ่นเทไปฮอดไสละน้อน้อยบ่ได้มาเฮือนนี่ นี่ว้าว ทางบ้านเราก็เริ่มจะดีแล้วเด้อ แต่ว่าแอบมีขี้ฝุ่นแหน่เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกำลังแปลงทางขี้ฝุ่นหลายแฮง นี่ ว้าข้างหน้าขี้ฝุ่นหลาย อ๋อฮอดนี่ มันแปลงฮอดนี่เนาะ โอ้พากันกินฮอดเอื้อยหวะ คุณนะคุณนะคุณนะ คุณนะ ต้นเต่าคิดฮอดต้นเต่าต้นเต่าคิดฮอดเอื้อยเด้เนาะ นางติ๋ม คุณนะ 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 ไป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  ถึงบ้านแล้วจ้า เต่าคิดฮอดว่ะ เอาพี่ คุณนะ ตอนนี้แม่นเฮาก็ฮอดบ้านแล้ว ขี่รถมาแต่ไกลเห็นควันกุ้มๆคิดว่า ไฟไหม้หยังน้อควันขึ้นไปไกลๆ แท้แม่เพิ่นนั่น จูดใบไม้อยู่ในสวน จ๊ะเอ๋ คิดถึงกันไหม เจ้าหมู <laughs> แล้วน้อยกลับมาเลี้ยงหมูแล้วเด้อ <laughs> เอฟ ซี เพิ่นถามว่าเป็นไผน้อสิเกือหมู <laughs> อุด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  คิดฮอดกันอยู่ว่ะ เพิ่นย้านยังย้านคนอยู่ยังบ่ลึงปานใด พู้นแม่เพิ่นนั่นน่ะ เจ้าคูณได้กินอัน เฟืองอยู่ผู้เดียวแล้วเนาะ ป้าคือดุแท้ เบิ่งแม่เพิ่นเฮ็ดหยังนี่ อ้าบ่ธรรมดาเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นเฮ็ดปลาละน้อยละแม่ยังอนามัยสวน อากาศหนาวบ่คือว่าเผาไฟลิ้น อากาศหนาวแม่นบ่มาพี่หันลม เย็นไวๆคือบ้านแหละเนาะทางนี้ต้นไม้หลาย ไปนอนพุ่นแบบบ่ได้ห่มผ้าเลยแม่
แดงว่านอนเย็นยามมื้อสวย
ไปนอนน้ำเอื้อยนะบ่ได้ห่มผ้าทั้งสองคืน อากาศแบบร้อนแท้ร้อนมาอยู่พุ่นน้อยหากะฮอดบ้านออกมาตั้งแต่ อ่าสิบโมงยังยังเจ็ดนาทีนี่แหละฮอดบ้านก็ประมาณสิบเอ็ดโมงบ่ายหน่อยหนึงสิบเอ็ดโมงสิบปลาย ถือว่าขี่รถก็ชั่วโมงปลายจ้านำถ่ายคลิปแน่ป้าหอมป้อมนะสาว แม่อันนี้นางสลัดสาวดำวะโอ้เป็นตาสางแท้เป็นตาแพงขนาดตะปุเบิ่งนานพักนะสาวคุณมาขออันปลูกอยู่นี่นานมนๆเนี่ยเด้ตัวนี้หอมป้อมเพิ่นโอ้งามเลยนี่ ได้ใส่อันแจวได้แล้วได้นี่ซ้ำนี่นี่ว้าบ่ได้อยู่บ้านสองมือปลายไปเบิ่งมักเล่นเฮาก่อนละน้อยปลูกไว้ คิดถึงบ้านจังเลย ขนาดไปสองมื้อเลยนี่ <laughs> โอ้ งามขึ้นแล้วละน้อยปลูกบักเล่นไว้ โอ้ แม่เพิ่นก็บ่งสลัดอีก โอ้ มีหยังเปลี่ยนแปลงไปหลายสองหนานนี่ถูกบ่งตอนมื้อนั้นบ่ได้บ่งได้เวียบักเล่นกับงามๆสิหาสถานที่ปลูกตื้มอีกก่อนนี่โอ้ผักกาดซอมผักกาดซอมเพิ่นพากัน เก็บไปกินแล้วเนาะ หลายต้นแล้วเด้นี่ นี่หอมป้อมเฮากะ งามขนาดเลย ผักซี ผักนางตูความเปลี่ยนแปลงก็คือสองหนานนี่ถูกบ่ง บ่งสลัดหนานหนึ่งผักกาดสองหนาน แล้วก็ผักทางนั้น <laughs> ถูกกินไปหลายเติบ ถึงบ้านแล้วค่ะ เลาะ โอ้แม่สิเฮ็ดหนานผักอีว่าบ่นี่นี่ ว้าเฮ็ดหลายอย่างแท้